เมื่อเด็กผู้ไร้ซึ่งความกลัวตัดสินใจที่จะเป็นทหาร และแม้เส้นทางจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้เป็นทหาร และจากความที่เขาไม่เคยกลัวอะไรเลย แม้แต่ความตาย มันก็ทำให้เขาสามารถสร้างผลงานได้มากมาย จนในที่สุดเขาก็ได้รับเหรียญกล้าหาญชั้นสูงสุดของอินเดีย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องเชอชา ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่จะฟังสปอยหนัง ฟัง The Ghost หรือฟังเพลงยาวๆ แล้วกำลังรู้สึกฟินๆ แต่ดันเจอโฆษณาขึ้นมาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคาเพียงแค่ 59 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ แถมยังมีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า และสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย อีกทั้งยังต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้นะ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นบนหน้าจอ สำหรับใครที่สนใจ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ รับประกันจากช่องดูวนไปได้ชัวร์ วิกรัม เด็กชายผู้ไร้ซึ่งความกลัว เพื่อยืนหยัดในตัวเองแล้ว เขาพร้อมที่จะเจ็บตัวจากการมีเรื่องชกต่อย หรือแม้แต่พ่อผู้เข้มงวด วิกรัมก็กล้าเถียงกล้าอธิบาย ซึ่งมันก็ทำให้พ่อแม่หนักใจอยู่ไม่น้อย เพราะพวกเขากลัวว่านิสัยไม่กลัวอะไรเลยของวิกรัม อาจนำเขาไปสู่เส้นทางนักเลงอันธพาลแต่วิกรัมก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเขารู้แล้วว่าโตขึ้นจะเป็นอะไร โดยที่ผ่านๆมา วิกรัมมักจะไปยืนเกาะหน้าต่าง เพื่อดูทีวีของเพื่อนบ้าน จนในวันหนึ่งวิกรัมก็ได้เห็นความกล้าหาญที่น่ายกย่องของเหล่าทหารกล้าอินเดียทำให้วิกรัมตัดสินใจว่าจะเป็นทหารให้ได้นับจากวันนั้นวิกรัมก็จะใส่เครื่องแบบทุกครั้งเมื่อมีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานโรงเรียน งานแต่ง หรือแม้แต่งานวันเกิด ซึ่งสำหรับเด็กๆ การหมกมุ่นอยู่กับความฝัน มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมาก เพราะเมื่อโตขึ้น หรือเมื่อได้เรียนรู้โลกความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีความฝันที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นอยากเป็นคนที่รวย อยากมีชีวิตสุขสบาย แต่สำหรับวิกรัม เขายังคงแน่วแน่ในความฝันที่จะเป็นทหารรับใช้ชาติในระหว่างทางสู่ฝัน วิกรัมก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถละสายตาจากเธอได้ และหลังจากที่วิกรัมแอบมองเธออยู่นานนับเดือน ในที่สุดเธอก็รู้ตัว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอก็ชอบวิกรัมเหมือนกัน โดยเธอมีชื่อว่าดิมเปิล หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มศึกษาดูใจกัน จนในที่สุดวิกรัมก็มั่นใจในความรักครั้งนี้กับผู้หญิงคนนี้ เขาเลยตัดสินใจขอดิมเปิลแต่งงาน ซึ่งดิมเปิลก็ตกลงที่จะแต่ง แต่พ่อของเธอกลับไม่ยอม เนื่องจากวิกรัมมีวรรณะที่ต่ำกว่า แต่วิกรัมก็รักจริงหวังแต่งกับดิมเปิลมากๆ เขาเลยคิดที่จะเป็นคนที่ร่ำรวย เพื่อทดแทนวรรณะที่ต่ำ ซึ่งวิกรัมก็จะทิ้งความฝันการเป็นทหาร แล้วก็จะไปเป็นพาณิชย์นาวี ซึ่งก็เป็นอาชีพที่มีเงินเดือนดี ซึ่งเมื่อพ่อแม่ของวิกรัมได้รู้เรื่องนี้ พวกเขาก็ดีใจที่กำลังจะมีลูกสะใภ้แถมยังดีใจที่วิกรัมจะทำงานเงินเดือนดีๆ ในขณะเดียวกัน เมื่อดิมเปิลได้รู้ว่าวิกรัมยอมทิ้งความฝัน เธอก็ซาบซึ้งใจมากๆ เธอเลยตอบแทนความรักที่วิกรัมมีให้ ด้วยการยอมขัดคำสั่งพ่อที่จะให้เธอแต่งงานกับคนที่หามาให้ แถมเธอยังขู่พ่อไปอีกว่า ถ้าไม่ได้แต่งงานกับวิกรัม เธอจะไม่ขอแต่งงานไปตลอดชีวิต แต่หลังจากที่เธอทะเลาะกับพ่อไปได้ไม่ทันไร วิกรัมก็ดันเปลี่ยนใจ ขอกลับไปทำตามความฝันเหมือนเดิม เพราะหลังจากที่เพื่อนบอกให้คิดทบทวนอีกครั้ง วิกรัมก็ได้รู้ตัวว่า เขาเกิดมาเพื่อเป็นทหาร ซึ่งก็แน่นอนว่าการเปลี่ยนใจครั้งนี้ มันก็ทำให้ดิมเปิลไม่พอใจมากๆ เพราะเธออุตส่าห์ไปคุยกับพ่อแล้ว อีกทั้งเธอยังบอกพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วง วิกรัมจะมีเงินมาเลี้ยงดูเธอให้อยู่สุขสบาย แต่สุดท้ายแล้วดิมเปิลก็เข้าใจและยอมให้วิกรัมได้ทำตามความฝัน ซึ่งเธอก็บอกว่าจะยังรักและจะรอวิกรัมต่อไป ในปี 1998 วิกรัมได้เป็นทหารตามที่เขาฝันไว้ ซึ่งเขาก็ถูกส่งไปประจำการที่แคชเมียร์ในกองร้อยที่ 13 ซึ่งเป็นกองรบที่มีหน้าที่จับตาดูผู้ก่อการร้าย และปราบปรามกองกำลังติดอาวุธ หลังจากที่วิกรัมมาประจำการที่แคชเมียร์ได้1 เดือน เขาก็สามารถปรับตัวได้ดี และก็ดูเหมือนจะดีเกินไป จนทางด้านจิมมี่ ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยไม่พอใจ เพราะเขากลัวว่าการไปทำตัวสนิทสนมกับชาวบ้าน อาจเป็นการเปิดโอกาสให้ศัตรู ซึ่งพวกผู้ก่อการร้ายก็มักจะแฝงตัวอยู่ในหมู่ชาวบ้าน มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะป้องกัน ซึ่งทางด้านวิกรัมก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ด้วยความที่เขาไม่มีความกลัวอยู่เลย เขาจึงไม่สนคำเตือนของจิมมี่ แถมยังเถียงกลับไปว่าการสนิทสนมกับชาวบ้านเป็นการหาข่าวอย่างหนึ่ง ในวันหนึ่ง จิมมี่ได้นำทีมลงพื้นที่ตรวจค้นรถ เนื่องจากสายข่าวรายงานมาว่า ผู้ก่อการร้ายจะขนอาวุธครั้งใหญ่ โดยหลังจากที่ตรวจค้นได้สักพัก วิกรัมก็สังเกตเห็นรถคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวออกจากแถว เขาเลยจะเข้าไปตรวจ แต่ก็ถูกคนร้ายยิงเปิดฉากซะก่อน ซึ่งทางด้านจิมมี่ก็กลัวว่าจะมีชาวบ้านถูกลุกหลงจากการยิงปะทะ เขาเลยสั่งการให้วิกรัมปล่อยให้คนร้ายหนีไป แต่วิกรัมก็มั่นใจในฝีมือตัวเอง โดยเขาได้ลุยเดี่ยวเข้าไปยิงคนร้าย จนสามารถจัดการคนร้ายได้ทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นจิมมี่ก็ยังคงไม่พอใจที่วิกรัมไม่ยอมฟังคำสั่งของเขา ต่างจากคนในหน่วยที่ชื่นชมในความกล้าหาญไม่กลัวตายของวิกรัม ซึ่งพวกเขาก็บอกว่าไม่เคยเจอทหารคนไหนที่กล้าได้ถึงขนาดนี้มาก่อน สำหรับในเรื่องของความรัก วิกรัมก็ติดต่อกับดิมเพิลทางจดหมายอยู่ตลอด แต่เนื่องจากหน้าที่วิกรัมจึงไม่สามารถกลับไปหาเธอได้ หลังจากนั้นไม่นานหน่วยของวิกรัมก็สืบจนรู้ว่าผู้ก่อการร้ายที่วิกรัมเพิ่งจัดการไปได้เป็นคนของไฮเดอร์ผู้ก่อการร้ายตัวฉกาจที่กองทัพตามจับตัวมานานซึ่งทางด้านไฮเดอร์ก็ได้ตอบโต้กองทัพอินเดียด้วยการสืบหาว่าใครที่เป็นสายข่าวให้กับทางอินเดียจนทำให้ลูกน้องของเขาถูกจัดการไปและหลังจากที่หาตัวสายข่าวเจอไฮเดอร์ก็ได้ฆ่าทิ้งทั้งหมดจากนั้นก็เอาศพไปแขวนที่หน้าหมู่บ้านเพื่อเป็นการข่มขู่ไม่ให้มีใครกล้าเป็นสายข่าวให้กองทัพอีกตัดฉากไปที่ชาวบ้านคนหนึ่งเขามีชื่อว่ากาฟูโดยในตอนนี้เขากำลังมีเรื่องที่เป็นกังวลมากๆเนื่องจากอาสลานลูกชายของเขาดันถูกเพื่อนชักชวนให้เข้ากลุ่มติดอาวุธของไฮเดอร์ซึ่งกว่าที่อาสลานจะรู้ตัวเขาก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วทางด้านกาฟูเลยจะให้ลูกชายออกจากกลุ่มแล้วก็จะให้วิกรัมช่วยคุ้มครองซึ่งทางด้านวิกรัมก็รับปากว่าจะช่วยแต่ในระหว่างนี้เพื่อไม่ให้ถูกจับตามองวิกรัมจึงได้เสนอให้อาสลานยังคงอยู่ในกลุ่มติดอาวุธไปก่อนในวันหนึ่งหลังจากที่สายข่าวแจ้งที่ซ่อนอาวุธจิมมี่และวิกรัมก็ได้นำทีมบุกไปยึดอาวุธและกระสุนซึ่งก็ยึดมาได้จำนวนมากแต่ในระหว่างทางกลับพวกเขาก็ถูกดักโจมตีทำให้หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ยิงปะทะกันซึ่งทางด้านทหารก็เสียเปรียบอยู่มากวิกรัมเลยวิ่งฝ่ากระสุนกลับไปที่รถแล้วก็ใช้ RPG ที่ยึดมาได้ยิงถล่มผู้ก่อการร้ายจนทำให้กองทัพพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะแต่ถึงอย่างนั้นการประทะกันในครั้งนี้มันก็ทำให้มีทหารตายไปหลายนายและหนึ่งในนั้นก็มีทหารที่วิกรัมสนิทอยู่ด้วยโดยทหารคนนั้นก็เคยพูดกับวิกรัมด้วยความดีใจว่าในสัปดาห์หน้าผมจะได้กลับบ้านและจะได้อุ้มลูกเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นวิกรัมก็ตั้งเป้าว่าจะกวาดล้างไฮเดอร์ให้สิ้นซากเพื่อเป็นการล้างแค้นให้ทหารที่ตายซึ่งวิกรัมก็มีแผนที่จะให้อาสลานเป็นสายข่าวแจ้งที่อยู่ของไฮเดอร์ให้ทางกองทัพซึ่งในตอนแรกกาฟูก็ไม่อยากให้ลูกเป็นสายข่าวเพราะเขากลัวว่าลูกจะถูกฆ่าตายเหมือนสายของกองทัพคนก่อนๆแต่ตัวอาสลานเองกลับบอกว่าเขาจะทำเพราะอยากจะช่วยกองทัพและถ้าหากจะต้องตายเขาก็อยากตายเพื่อทหารไม่ใช่ตายเพื่อผู้ก่อการร้ายหลังจากนั้นวิกรัมก็รีบเอาข้อมูลที่อยู่ของไฮเดอร์ไปแจ้งแต่เนื่องจากข้อมูลนี้มาจากคนที่ไม่ใช่สายของกองทัพโดยตรงแถมยังเป็นภารกิจที่ทั้งเสี่ยงและยากผบ.จึงไม่สามารถส่งทหารฝีมือดีทั้งหมดไปได้ผบ.เลยให้วิกรัมเป็นหัวหน้าทีมนำทหารปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้โดยที่จะไม่มีจิมมี่หรือทหารยศสูงไปด้วยหลังจากนั้นวิกรัมก็ได้นำทีมบุกไปปิดล้อมพื้นที่เอาไว้แล้วก็บุกเข้าไปจัดการผู้ก่อการร้ายทีละคนจากนั้นวิกรัมก็ใช้ทักษะการสังเกตและทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเข้าสู้กับไฮเดอร์อย่างดุเดือดจนในที่สุดเขาก็สามารถจัดการไฮเดอร์ได้สำเร็จซึ่งผลงานชิ้นใหญ่ของวิกรัมในครั้งนี้ก็ทำให้เขาได้ทั้งคำชื่นชมและได้รางวัลจากเบื้องบนให้สามารถกลับไปพักผ่อนที่บ้านได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น การตายของไฮเดอร์ก็เป็นการจุดชนวนสงครามครั้งใหญ่ ซึ่งทางศัตรูก็ได้แทรกซึมเข้ามาในอินเดีย แล้วก็ยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญเอาไว้ เพื่อเตรียมการรอเปิดฉากสงคราม ที่จะมีขึ้นทันทีที่หิมะละลาย ตัดฉากมาที่วิกรัม แม้ว่าเขาจะได้มาหาดิมเปิลแต่เธอกลับดูไม่ค่อยพอใจ ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าวิกรัมจะอยู่ที่นี่แค่ 3 วัน ในทั้งที่เขาสามารถอยู่ได้นานกว่านั้น แต่เธอก็ไม่สามารถงอนได้นาน เพราะมีเวลาน้อย ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองก็ใช้เวลาอันมีค่านี้ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งวันทั้งคืน ในขณะเดียวกันนั้น สถานการณ์ความตึงเครียดก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ และคงจะมีสงครามในอีกไม่นาน ซึ่งเพื่อนสนิทของวิกรัมก็ได้มาขอให้วิกรัมเอาชีวิตรอดจากสงครามให้ได้ ทางด้านวิกรัมเลยพูดขำๆกับเพื่อนว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะเอาธงชาติไปปักที่นั่นให้ได้ หรือไม่อย่างนั้นฉันก็คงกลับมา โดยมีธงชาติคลุมร่างของฉัน พอถึงวันเดินทางกลับ ดิมเปิลก็ได้มาส่งวิกรัมด้วยความเศร้าและความเป็นห่วง ทางด้านวิกรัมเลยสัญญากับเธอไว้ว่า ครั้งหน้าที่กลับมาเราจะแต่งงานกัน หลังจากนั้นกองร้อยที่ 13 ก็ถูกส่งไปเป็นกองกำลังสำรองที่ฐานกองรบกุมมารี ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ฐานกุมมารีก็ถูก missile ถล่มเละทำให้มีทหารเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นก็คือทหารรุ่นพี่ของวิกรัม โดยเขาได้เสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปช่วยทหารคนหนึ่งจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตายจากไปอย่างผู้เสียสละ ส่วนทางด้านวิกรัมและคนอื่นๆ ก็ทั้งเสียใจและเจ็บปวดกับความโหดร้ายในสงครามครั้งนี้ ซึ่งความสูญเสียก็ได้ทำให้หลายคนรู้สึกกลัวและสิ้นหวัง ทางด้านวิกรัมจึงได้ปลุกขวัญกำลังใจพวกเขาให้ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง จากเดิมที่กองร้อยที่ 13 เป็นแค่กองกำลังสำรอง แต่หลังจากที่ถูกยิงถล่มจนทำให้เสียกำลังทหารไปมาก เบื้องบนก็ได้สั่งให้กองร้อยที่ 13 เข้าร่วมสงครามอย่างเต็มตัว ซึ่งพวกเขาก็ได้รับมอบหมายภารกิจในการบุกเข้ายึดพื้นที่ 5140 คืนมา ซึ่งนั่นก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และเป็นพื้นที่ยอดเขาสูง ที่ทั้งลาดชันและมีออกซิเจนต่ำ มันจึงทำให้ภารกิจในครั้งนี้ ทั้งเสี่ยงและยากมากๆผบ.จึงได้มอบหมายให้วิกรัมและจิมมี่เป็นหัวหน้าทีม ซึ่งพวกเขาก็ได้ขึ้นเขาในตอนกลางคืน เพื่อเป็นการพลางตัวไม่ให้ศัตรูเห็น แต่เมื่อเข้าใกล้ยอดเขาศัตรูก็รู้ตัวว่ากองทัพอินเดียกำลังปีนขึ้นมา เนื่องจากพวกเขาจับสัญญาณวิทยุได้ ซึ่งศัตรูก็ได้วิทยุมาขู่ แต่ก็แน่นอนว่าวิกรัมไม่กลัวเลยสักนิด แถมเขายังขู่กลับไปอย่างเจ็บแสบ ศัตรูเลยยิงพลุไฟเพื่อหาตำแหน่งของทหารอินเดีย แต่วิกรัมก็ได้สั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ เพื่อไม่ให้ศัตรูสังเกตเห็นความเคลื่อนไหว เมื่ออาทิตย์ขึ้น วิกรัมก็ได้นำทีมบุกเข้าไปใกล้ๆฐานศัตรู จากนั้นก็เปิดฉากโจมตีจากทุกทิศทาง ทั้งยิงทั้งระเบิด จนทำให้ศัตรูในแต่ละจุดแตกพ่ายไปเรื่อยๆ จนเหลือศัตรูในบังเกอร์สุดท้าย ซึ่งก็มีศัตรูคนหนึ่งกำลังจะยิง RPG ตอบโต้ แต่ทันใดนั้นทหารอินเดียก็หยุดยิง เนื่องจากวิกรัมได้ลุยเดี่ยวเข้าไปในบังเกอร์ แล้วก็จัดการศัตรูด้วยตัวคนเดียว ซึ่งอีกทางด้านหนึ่ง จิมมี่ก็สามารถเอาชนะได้เช่นเดียวกันทำให้กองทัพอินเดียสามารถยึดพื้นที่ 5140 คืนมาได้สำเร็จ ซึ่งชัยชนะอันสวยงามในครั้งนี้ ก็ทำให้วิกรัมได้เลื่อนขั้น และได้รับการเสนอชื่อให้รับรางวัล มหาวีจักรา ส่วนทางด้านนักข่าวก็ได้มาสัมภาษณ์วิกรัมถึงภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งดิมเปิลและญาติของวิกรัมที่ได้ดูข่าว ก็ทั้งสบายใจที่วิกรัมปลอดภัย และทั้งภาคภูมิใจในตัวของวิกรัม หลังจากที่ยึดพื้นที่ 5140 มาได้แล้ว ทางอินเดียก็จะรีบบุกยึดพื้นที่ 4875 ต่อเลยทันที ซึ่งถ้ายึดได้สงครามในครั้งนี้ก็จะจบลง ส่วนทางด้านวิกรัมผบ.ก็จะให้เขาได้หยุดพัก แต่วิกรัมกลับขอเข้าร่วมทีมที่จะไปยึดพื้นที่ 4875 ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจ วิกรัมก็ได้โทรไปหาดิมเปิลซึ่งเธอก็ตกใจและดีใจมากๆ กับการที่พ่อยอมให้เธอได้คุยกับวิกรัม ส่วนทางด้านวิกรัม เขาก็ได้บอกข่าวดี เรื่องที่ได้เลื่อนขั้น และได้เสนอชื่อรับรางวัล นอกจากนี้เขายังบอกให้ดิมเปิลเตรียมชุดแต่งงานไว้รอ เพราะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เขาจะกลับไปแต่งงานกับเธอทันที ตัดฉากไปที่ฐานศัตรู วิกรัมได้นำกองกำลังทหารของเขา บุกโจมตีบังเกอร์ศัตรูมาได้เรื่อยๆ จนในที่สุดก็เหลือแค่บังเกอร์เดียว แต่ศัตรูก็มีอาวุธปืนที่ร้ายแรง จนทำให้วิกรัมและทหารของเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย แต่วิกรัมก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะถ้าหากจัดการบังเกอร์นี้ได้ สงครามก็จะจบลง วิกรัมเลยตัดสินใจวิ่งฝ่ากระสุนเข้าไปขว้างระเบิด จากนั้นก็ไล่ยิงศัตรูจนหมด แต่หลังจากนั้นไม่นาน วิกรัมก็ถูกยิงถล่มอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นกำลังเสริมของศัตรู ส่วนทางด้านผบ.ก็ได้โทรมาแจ้งว่าอีกไม่นานศัตรูจะส่งทั้งอาวุธและกำลังเสริมมาเพิ่ม ซึ่งถ้ายังยึดพื้นที่ไม่ได้ ก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึง มันก็เป็นไปได้ยากมากๆ ที่อินเดียจะกลับมายึดได้อีกครั้ง และนั่นก็หมายความว่าสงครามจะไม่มีทางจบในเร็วๆนี้แน่นอน ด้วยเหตุนี้วิกรัมจึงจะต้องรีบจัดการศัตรูให้เร็วที่สุด ซึ่งวิกรัมก็ได้สั่งให้ทหารคนหนึ่งแอบไปยิง RPG ถล่มจากทางด้านซ้าย แต่ทหารคนนั้นกลับถูกสไนเปอร์ของศัตรูยิงซะก่อน วิกรัมเลยฝ่าดงกระสุนเข้าไปช่วย ซึ่งมันก็ทำให้เขาถูกยิงเข้าเต็มๆ และวิกรัมก็รู้ตัวดีว่าคงไม่รอดแล้ว เขาจึงได้ลุยเข้าไปยิงถล่มใส่ศัตรู จนทำให้ถูกยิงอีกหลายนัด ซึ่งการเสียสละของวิกรัมก็ทำให้ทหารทุกคนฮึดสู้ จนในที่สุดอินเดียก็ได้รับชัยชนะ และทำให้สงครามจบลง ซึ่งการจากไปของวิกรัมก็ได้สร้างความเศร้าเสียใจ และความภาคภูมิใจให้พ่อแม่ ผู้ที่คอยสนับสนุนความฝัน และอยู่เคียงข้างวิกรัมมาโดยตลอด ส่วนเพื่อนทหารทุกคนก็ทั้งเสียใจและเสียดาย ที่กองทัพสูญเสียทหารกล้าไปอย่างน่าเศร้า ส่วนว่าที่เจ้าสาวอย่างดิมเปิลก็ร้องไห้แทบขาดใจที่ได้เห็นคนที่เธอรักอยู่ภายใต้ธงชาติอินเดีย หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง ของกัปตันวิกรัมบาตรา ทหารอินเดียผู้กล้าหาญที่สร้างชื่อจากภารกิจบุกยึดพื้นที่ 5140 ส่วนทางด้านดิมเปิลแฟนสาวของวิกรัม เธอก็เลือกที่จะไม่แต่งงานมีสามีจนถึงทุกวันนี้สำหรับใครที่อยากศึกษาประวัติของกัปตันวิกรัมเพิ่มเติม ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ใน description นะคะ ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่สนใจ YouTube Premium ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ